เหตุเด็ก14ที่พารากอนผิดที่ใคร เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมเหมือนเช่นเคยแล้วกันนะครับก็เรื่องราวที่สะเทือนขวัญกันมากเลยนะที่เด็ก14เนี่ยเอาปืนไปไล่ยิงที่พารากอนนะครับก็มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตขอไม่กล่าวถึงแล้วกันนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับทุกท่านเลยนะก็ หลายคนสงสัยครับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงหลายคนก็บอกว่าเด็กเขามีภาวะทางจิตไม่ปกติหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นไปได้หรือว่า เรื่องนี้มันมีการเตรียมการมาก่อนก็เป็นไปได้หรือเด็กคนนี้ฉลาดพอก่อเหตุปุ๊บก็แกล้งทำเป็นวิกลจริตแกล้ง คือรู้กฎหมายว่าเฮ้ยถ้าอายุน้อยเนี่ยไม่ต้องรับผิดอ้าว มันเป็นไปได้หมดทุกช่องทางเลยจริงๆนะถามว่าการตรวจสอบการไปตรวจว่าเขาวิกลจริตทางจิตหรือเปล่าเนี่ยมันก็เมคได้อีกอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบอีกเยอะเหมือนกันถ้าถามว่าเรื่องนี้พ่อแม่ผิดไหมประเด็นนี้ผมยิงตรงไปเลยเพราะว่าการดูแลของพ่อแม่ผมว่ามีส่วนมากครับทำไมถึงไม่รู้ล่ะว่าลูกเนี่ยมี จิตไม่ปกติหรือเปล่าหรือว่า มีภาวะแปลกๆคือคุณไม่รู้เลยเหรอว่าลูกคุณมีอะไรแปลกๆส่งให้ลูกไปยิงปืนไปเล่นปืนมีวัตถุที่แบบอันตรายอยู่ในบ้านเยอะแยะมากมายเอาปืนมาดัดแปลงเพื่ออะไรยังไม่รู้อ่ะ ก่อเหตุหรือเปล่ายังไม่รู้แต่คุณให้เขาทำแบบนั้นได้ยังไงครับผมว่ามันเกิดจากการอะไรรู้ไหม จากการที่พ่อแม่เนี่ยไม่มีเวลาให้กับลูกครับใช่ไหมจะอ้างว่าเฮ้ยทำงานเยอะเพื่อดูแลลูกให้ลูกสบายเฮ้ยข้ออ้างแย่ๆว่ะ คือคุณน่ะไม่ว่าจะทำงานเยอะแค่ไหนแต่เวลาที่คุณกลับมาอยู่บ้านหรือว่าเวลาที่ควรจะให้ลูกคุณควรมีครับมีน้อยมีมากแต่ควรใช้เวลานั้นให้มีคุณภาพให้เขารู้สึกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็น safe zone ของเขาการเลี้ยงดูปลูกฝังตั้งแต่เด็กก็เช่นกันผมมองทรงแล้วนะพ่อแม่อาจจะมีเงิน มีลูกขึ้นมาก็โยนให้พี่เลี้ยงกลับมาก็ซื้อแต่ของให้ซื้อขนมให้เอะอะก็ดุด่าแล้วก็ซื้อของให้ พ่อแม่รังแกฉันสัสๆครับ ก็ ผมว่าเรื่องนี้มันตอบกับหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเรามากๆนะครับเด็กที่มีวุฒิภาวะที่คิดได้แต่คิดแบบไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าโดนกดดันโดนบีบคั้นโดนปลูกฝังอะไรแย่ๆมาหรือเด็กบางคนเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้ใส่ใจไม่เป็น safe zone ให้เขาก็ไปจดจำเรื่องราวไปทำตามกับผู้ใหญ่รอบๆข้างที่ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ในกลุ่มที่ดีหรือเปล่าอยู่ในสังคมที่ดีหรือเปล่าถ้าอยู่ในสังคมสีเทาสีดำหรือว่าสังคมรุนแรงไปคิดว่าคนรุนแรงคนทำไม่ดีเป็นไอดอลก็ไปทำตามอะไรแบบนี้พ่อแม่ก็ไม่เตือนกลับมาบ้านก็ไม่เจอหรือว่ากลับมาบ้านก็ด่าด่าด่าอย่างเดียวหรือทำผิดมาก็ด่าแล้วก็ไปประกันตัวแล้วก็ไปโอเนี่ยมันเป็นรูปแบบแบบเนี้ย ผมมองว่ามันผิดที่ตรงนี้ซะเยอะนะครับส่วนช่องว่างทางกฎหมายที่ให้ไอ้ปืนดัดแปลงเนี่ย มันไม่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็ถูกอะว่าคุณควรปรับกฎหมายตั้งนานแล้วอย่างที่นักวิชาการหลายคนเขาออกมาพูดใช่ไหมว่าเฮ้ยกฎหมายแบบนี้มันออกมาไม่ได้ กฎหมายเยาวชนก็เหมือนกัน คือเด็กรุ่นใหม่อ่ะ เขา โตภาวะการโตเนี่ยมันมีโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาเนี่ยบอกว่าเด็กอายุ15นี่ไม่ต้องรับโทษ รายละเอียดลองไปหา search ในโซเชียลดูแล้วกันนะครับแต่ว่าผมมองว่าอันนี้ส่วนตัวผมนะ เอ็มมองว่า ระยะเวลาหรืออายุเนี่ยวุฒิภาวะบางคนก็ไม่เหมือนกันเด็กบางคนผมเคยเจอเคยได้ยินจากข่าวจากตัวจริงๆด้วยซ้ำว่าเอ้าทำผิดแล้วยังไงอ่ะก็ไม่โดนรับผิดอยู่แล้วเข้าสถานพินิจแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมา เฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะมันต้องพิจารณาไปแบบเป็นเคส by เคสหรือว่า กำหนดกฎหมายมาให้มันไม่ต้องแบบฟริกมากขนาดนั้นเกินไปอะครับเพราะว่า เด็กที่ยังเดียงสาอยู่เนี่ยผมมองว่าตอนนี้ สัก8ขวบ10ขวบ เกินจากนั้นก็ไม่เดียงสาแล้วมั้ง เนาะสังคมมันพาไปคนรอบข้างมันพาไปเยอะ แล้วก็ เข้าใจครับเวลากำหนด กฎหมายออกมามันชัดเจนเกินไปหรือว่าให้ ผู้พิพากษาเป็นคน ตัดสินเนี่ยบางทีมันใช้ช่องว่างทางกฎหมายไปรังแกคนอื่นได้เหมือนกัน เนี่ยความยุติธรรมความจริงใจบนโลกนี้มันยากจริงๆอ่ะทุกอย่างมันก็เลยเป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้นอุทาหรณ์ก็ยัง มีอยู่ตลอดไปอย่างเงี้ยแหละครับ ก็อยากให้แก้ไขกันให้ได้ดีๆจริงๆสักทีนะทุกคนคิดว่าเรื่องนี้มันควรแก้ไขยังไงผิดถูกแบบไหนคือไม่ต้องไปประณามอะไรมากมายขนาดนั้นครับเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราระวังตัวเองและคนรอบข้างให้ดีและอย่าทำไม่ดีแบบเขา แล้วก็มีข้อคิดยังไงก็ลองสนับสนุนทางโซเชียลเผื่อจะส่งไปถึงผู้ใหญ่เบื้องบนให้เขาแก้ไขจริงๆสักทีไม่ได้เห็นแก่ตัวเอาแต่ผลประโยชน์ตัวเองอยู่แบบนี้แล้วก็ล่มจมกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ